โอเคชมด้วยนะช่องกายเอ้ยช่อง TETO'S SCRIPTS วันนี้ก็จะมาสอนเอาสคริปต์ตัวนี้นะ ตัว ARGON เนี่ยครับผู้ชม สอนเอาตัวนี้ ARGON เลย สคริปต์นี้คือสคริปต์ที่ ถือว่าดีนะครับ พอบ KNL เลย หรือไม่ก็ Snap X อันนี้คือเอาคีย์ได้ครับ ไม่ต้องเสียเงินด้วยครับ วันนี้ก็จะมาสอนเอานะสำหรับคนที่หา ลิงก์ที่มันของ Official ไม่เจอครับ เข้า Discord ผมมาแล้วก็ Executor ครับ แล้วก็หาตรง ARGON แล้วก็คลิกลิงก์เกตากอนอันนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดผู้ชม นี่ผมจะสอนมันแหละ ผมจะสอนเลยนะ แล้วอันนี้คือเวอร์ชันใหม่ครับจะให้โหลดของเว็บ GoFile ตอนแรกมันจะเป็น Mega นะผู้ชม แล้วก็ดาวน์โหลด อันนี้อะไรเลเตอร์อะไรมาครับเนี่ย นะเปิดไฟล์ zip ขั้นแรกอะต้องโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า WinRAR มาก่อน เนี่ยก็จะให้มันเป็นอย่างนี้ผู้ชม แล้วก็ เข้าอันนี้ นี่คือผมมีแล้วนะ ยังเข้าอันนี้ผู้ชม แล้วก็ วางได้เลยนะ วันนี้ก็จะมาลอง test กันนะผู้ชม จะมาลอง test สคริปต์กัน แล้วว่าแต่ผมก็ไม่มีสคริปต์เลย นะ ก็แค่นี้แหละผู้ชม ลองไปดูก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมมาเข้า Discord ผมนี่คือผมเพิ่งทำแบบใหม่ๆร้อนๆเลย นี่ก็คือเซิร์ฟเวอร์ชื่อว่า TETO'S SCRIPTS นะผู้ชม ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วกัน มาโชว์ boost progress bar ยังไม่มีผู้ชม ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืม boost เซิร์ฟเวอร์ให้ผมนะ ก็ channel พูดคุยกันได้ผู้ชม ครับแค่นี้ครับ